สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการต้องไปโดนนะครับ EP ที่ 27 27.3 ด้านหลังผมนะครับ ก็คืองานมิสแกรนด์นะครับ เป็นรอบ final แล้วนะครับ วันที่ 30 เมษายนก็คือวันนี้นะครับ จะเป็นรอบตัดสินแล้วนะครับว่าใครจะได้นะครับเป็นทีมมิสแกรนด์นะครับ 5 คนจะมีใครบ้างและใครจะชนะเลิศนะครับใครจะเป็นที่ 1 นะครับสำหรับผมนี่เหมือนที่บอกไปเรามีเชียร์ไว้อยู่แล้ว เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าเฮ้ยเขาจะได้ที่ 1 ไหมนะครับเขาจะอยู่ในทีมมิสแกรนด์ไหม แต่เมื่อวานนี้เห็นพี่ณวัฒน์ไลฟ์สดอยู่ แกมี 10 คนในใจแล้วแหละว่ามีใคร แต่ทีนี้เนี่ย5คนต้องดูบนเวทีครับว่าเอ๊ะ performance เป็นยังไง การตอบคำถามเป็นอย่างไร ตัดสินกันตรงนี้เลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยวันนี้ห้ามพลาด ผมยังเข้างานไม่ได้เลยเห็นนะครับ คนเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เดี๋ยวจะพยายามทำตัวให้เล็กๆ แล้วก็ไปเข้างานให้ได้ เดี๋ยวตามมาเลยครับผมกับงานมิสแกรนด์รอบ final ครับผม มา
คุณนักเคนจักสุแก้วครับ กรรมการผู้จัดการบริษัทนักเคนเดย์กรุ๊ปประเทศไทยจำกัด เป็นผู้จัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์เสริมอาหารซีเนต้าคอลลาเจนและไฟเบอร์ครับผม
Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose.
Ladies and gentlemen, welcome to Miss Grand Thailand 2022. You ready to have some fun? Well, let's go!
For a long time, get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back. I'm never gonna look back. 'Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same, 'cause that's what it takes.
ก่อนอื่นอันดับแรกประชาชนคนไทยต้องอย่าหลับหูหลับตานะคะ เพราะว่านายกหรือว่าท่านประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยหลอกประชาชนมาถึงจะ 8 ปีแล้วนะคะ สิ่งที่จะแก้คอร์รัปชันมันยากเหลือเกินค่ะ เพราะว่าต้องยอมรับว่าในหน่วยภาครัฐทุกวันนี้ก็ยังเกิดการทุจริตและยอมให้เกิดการทุจริตอยู่หลุดทุกหน่วยภาครัฐจริง ๆ การแก้ปัญหาของฟ้าฟ้ามองว่ากฎหมายไทยมันอ่อนแอเหลือเกินค่ะ แต่ฟ้าอยากให้คนไทยลุกขึ้นมาเรียกร้องประชาธิปไตย การเลือกตั้งครั้งใหม่นี้อยากให้ทุกคนอย่าขายเสียงของตัวเองไม่ใช่แค่เพื่อตัวคุณเอง แต่เพื่อลูกหลานของคุณที่กำลังจะเติบโตขึ้นมา ขอบคุณค่ะ
และรองอันดับ 4 Miss Grand Thailand 2022 ได้แก่ Miss Grand แพร่ ได้แก่ Miss Grand อ่างทอง Grand กาฬสินธุ์ และตอนนี้มาถึงตำแหน่งที่สูงที่สุดในค่ำคืนนี้ครับ นั่นคือตำแหน่ง Miss Grand Thailand 2022 10th Year Anniversary และ Miss Grand Thailand 2022 10th Year Anniversary ได้แก่ Miss Grand กรุงเทพมหานคร และนั่นหมายความว่า Miss Grand ภู ภูเก็ตครับ เป็นรองอันดับหนึ่งมิสแกรนด์ไทยแลนด์2022 ครับ ขอเสียงปรบมือ ให้กับมิสแกรนด์ภูเก็ตครับ ซึ่งเธอจะปฏิบัติหน้าที่แทนหากมิสแกรนด์ไทยแลนด์ไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ของเธอได้ครับ และขอเสียงปรบมือดังๆให้กับมิสแกรนด์ไทยแลนด์2022 อีกครั้งหนึ่งครับมิสแกรนด์กรุงเทพมหานคร และเชิญเธอ Final Final First Walk.
เป็นยังไงครับผมก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับงาน Miss Grand Thailand 2022 นี้นะครับ ก็ขอแสดงความยินดีทีม Miss Grand นะครับ ทั้ง 5 ท่านเลย แล้วก็พิเศษเลยนะครับ ก็ยินดีกับน้องอิงฟ้าด้วย ก็เป็นไปตามคาดไม่พลิกโผนะครับ แล้วก็เป็นไปตามสิ่งที่ผมได้คาดคะเนไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ว่า และ 2 คนนะครับที่ผมคิดว่าจะแบบจับมือกันเลย จับมือลุ้นมงเลยครับ ก็คือ ไฮดี้และ น้องอิงฟ้า ไฮดี้และอิงฟ้านะครับ ผมมองว่าสองคนนี้ คือ ใครก็ได้แล้วอะ ใครก็ได้แล้วนะครับ แต่ในใจลึกๆก็แอบเชียร์3คน แอบเชียร์3คนเลยก็คืออิงฟ้าหนูดีไฮดี้3คนนี้3คนนี้ขอใครก็ได้ นะครับ ก็ถือว่าไม่พลิกโผนะครับ และปีหน้านะครับ ปีหน้าก็จะยังต้องจัดต่อไปอีกนะครับ เพราะว่าปีนี้นี่คนมากันอย่างคับคั่งแล้วสปอนเซอร์หนาแน่น คนข้างหลังจะประกวดด้วยไหมปีหน้า <laughs> นะครับผมก็ฝากติดตามนะครับ รายการต้องไปโดนนะครับ ใน EP หน้าจะเป็นอะไรนั้นนะครับ ขอบอกว่าเด็ดมากแล้วก็แซ่บมากๆเลยนะครับ ฝากกดไลค์นะครับเพจต้องไปโดนแล้วก็ใน YouTube ช่อง YAMA entertainment ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ ต้องไปโดนจะเป็นอะไรเจอกันครับผมไปก่อนครับ บ๊ายบาย